สวัสดีค่ะ เราพามาชมต้นละอองดาวที่เราขาดการดูแลนะคะ เมื่อเราปล่อยเขาไปสักระยะหนึ่งนะคะ เราไม่ได้ดูแลเขา ต้นเขายาวมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เขาจะได้รับแสง ตอนช่วงกลางวันแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขา มีต้นไม้มาบังแล้วก็มีสแลมด้วยค่ะ แต่ตอนกลางวันแดดจะจัดมากเราเลยเอาสแลมมากางไว้นะคะ นอกจากเขาจะยาวแบบนี้แล้วนะคะ เขาก็ ยัง ออกดอกด้วยค่ะ ใครไม่เคยเห็นดอกต้นละอองดาวคะ นี่ค่ะ พอดีวันนี้ฝนตกนะคะ อันนี้เป็นละอองดาวสีชมพูที่คราวที่แล้วเป็นพุ่มสวยๆนะคะ ตอนนี้เป็นแบบนี้ไปแล้วค่ะ ถอนตรงนี้ออก นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าต่อไปเขาจะ ดอกเขาจะเป็นเมล็ดไหม รู้สึกว่าละอองดาวเขาจะมีเมล็ดนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่เคยเห็นเมล็ดเขา แต่เคยเห็นต้นเบี้ยเขาต้นเล็กๆที่เกิดในกระถางอื่นโดยที่เราไม่ได้ปักชำนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้เดิมทีเขาเคยยาวแล้วเขาก็ออกดอก แต่เราก็ปล่อยอะค่ะ เราไม่ได้ดูแลเขา เขาก็เลยกลายเป็นแบบนี้ค่ะ พอเขาออกดอกผ่านไปสักระยะหนึ่ง เราก็มาเห็นต้นเบี้ยเล็กๆของละอองดาวตรงนี้ค่ะ ปรากฏว่าทีแรกไม่แน่ใจว่าใช่ละอองดาวไหมนะคะ แต่พอปล่อยเวลาไปสักพักหนึ่งต้นเขาเริ่มใหญ่ขึ้นก็เริ่มชัดขึ้นค่ะว่า ใช่แน่ๆค่ะ ต้นละอองดาวแสดงว่าเขาน่าจะมีเมล็ดนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าเมล็ดเขาเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรารอดูต้นละอองดาวสีชมพูแล้วกันนะคะ ว่าหลังจากเขาออกดอกแล้ว เดี๋ยวจะเอาลองเอากระถางไปวางตั้งข้างๆนะคะ ให้เขาเป็นเมล็ดแล้วก็ร่วงลงกระถางดูซิว่าเขาจะมีต้นเบี้ยแบบ ต้นสีขาวเขียวนี้ไหมนะคะ ตอนนี้เราทำการย้ายต้นละอองดาวสีชมพูนะคะ มาไว้ใต้สแลมอีกที่หนึ่ง ตรงนี้ก็จะโดนแสงแดดบ้างรำไรนะคะ แต่ก็จะโดนประมาณ สี่ ชั่วโมงได้ค่ะ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเป็นแดดรำไรนะคะ แล้วเราจะทดลองเอาฝั่งที่เขามีดอกนะคะ มาวางไว้บนกระถางที่เป็นดินเปล่ายังไม่มีการปลูกต้นไม้อะไรนะคะ กระถางนี้นะคะ นี่ค่ะ เราเอาอันนี้มาวางเพื่อที่จะดูว่าเขาจะมีเมล็ดร่วงลงไปไหม ถ้าเขามีเมล็ดร่วงเขาก็จะเกิดเป็นต้นเล็กๆนะคะ แล้วกิ่งยาวๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองปักชำ โดยชำแบบ เหมือนที่คล้ายๆกับ ชำโหระพาไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าเขาจะขึ้นง่ายเหมือนต้นโหระพาไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันดูค่ะว่า ปลูกโดยที่ไม่ต้องใช้ถุงอบ แล้วเขาจะมีการงอกดีไหมหรือเป็นยังไงนะคะ หลังจากเรา ปักชำนะคะ กระถางละสามกิ่งนะคะ เราปักชำเสร็จแล้วเราก็เอากาบมะพร้าวสับนะคะ ใส่ลงไปด้วยเพื่อรักษาความชื้นให้กับเขาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะรดน้ำลงไป ค่ะ อันนี้เดี๋ยวรอดูผลนะคะ ภายในสองอาทิตย์ถ้าเกิดถ้าเกิดภายในหนึ่งอาทิตย์นะคะ ใบ ที่เขามีอยู่นะคะ ไม่เหี่ยวเลย แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือเขาก็ติดแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าเหี่ยวก็คือไม่ติดนะคะ ส่วนอันนี้ก็ต้องดูสักระยะค่ะ เราก็ยังไม่เคยเห็นเมล็ดเขาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะรอให้ดอกเขาเหี่ยวดูว่าเขาเป็นเมล็ดแบบไหนนะคะ ถ้าดูไม่ทันก็คือรอให้เขาโรยลงไป ภายในหนึ่งเดือนนะคะ ไม่เกินหนึ่งเดือน ถ้าเกิดว่าเขามีเมล็ดนะคะ เขาจะร่วงแล้วก็เกิดใหม่ ในกระถางที่เราเตรียมดินไว้นะคะ อันนี้เราก็รดน้ำเอาไว้ให้ชุ่มค่ะ ส่วนดินนะคะ เราก็จะผสมเหมือนเดิมที่เราเคยผสมแล้วค่ะ ให้เขา ซึมง่ายๆนะคะ การระบายน้ำดีนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการทดลองนะคะ ก็ขอจบการทดลองไว้เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนคลิปหน้าเราจะมาบอกค่ะว่าเขาปักชำแบบนี้แบบที่ตัดใบแก่ทิ้งนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตกใหม่ เหมือนเวลาเราปักชำต้นโหระพานะคะ เขาจะขึ้นง่ายเหมือนโหระพาไหม ติดตามชมคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ